ครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบกับทอป เพชรเกษมนะครับนะกับช่อง YouTube ทอป เพชรเกษมนะครับนะวันนี้นะครับผมได้ นำเหรียญนะครับยอดนิยมนะของหลวงพ่อสุดนะครับมาให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับเป็นเหรียญ นะครับปี 2517 นะครับเป็นเหรียญเสือเผ่นนะครับนะเป็นบล็อก A นะครับนะ เนื้อทองแดงรมดำและเนื้ออัลปาก้านะครับนะที่มีหลัก เล่นหากันนะครับหลักหลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับนะแบบนี้นะครับ นะครับ มาเริ่มต้นนะครับกับเหรียญบล็อก A กันก่อนนะครับนะบล็อก A รมดำนะครับเนื้อทองแดงนะครับนะนี่นะครับเหรียญนี้นะครับ นะเหรียญนี้นะครับนะก็มีเก๊มากมายนะครับนะก็พยายามดูนะครับ นะครับจุดที่เราต้องจำนะครับนะครับหนึ่งเนี่ยนะครับเราต้องจำพิมพ์ให้ได้นะครับพิมพ์คืออะไรใบหน้านะครับ นะใบหน้านะครับที่มีความคมนะครับลึกนะครับนะดูรายละเอียดนะครับการแกะของพระนะครับนะเห็นไหมครับ ดวงตาจะต้องมีความคมเป็นเม็ดกลมสวยงามนะครับนะดูนะครับเสี้ยนต่างๆที่อยู่ใน เส้นหน้าผากนะครับนะในดวงตานะครับจมูกต่างๆเนี่ยนะครับนะแบบนี้นะครับอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับนะ นี่นะครับใบหน้านะครับใช่ นะจุดที่สองนะครับนะให้จดจำนะครับกนกนะครับ กนกของตัวองค์พระนะครับนะครับนี่นะครับกนกนะเห็นไหมนะวิ่งลงแล้วก็ยักข้างนะครับเห็นไหมครับวิ่งลงแล้วก็ยักออกนะครับเนี่ยนะครับนะ อย่างชัดเจนตั้งฉากนะครับอย่างชัดเจนทั้งสองข้างนะครับนะทั้งสองข้างนะครับนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตั้งออกอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับนะตั้งออกอย่างชัดเจนแบบนี้เห็นไหมครับชัดเจนมากนะครับดูนะครับนี่เห็นไหมครับ กนกตั้งฉากออกอย่างชัดเจนนะครับนี่เห็นไหมครับนะจุดที่สองนะครับ จุดที่สามนะครับนะก็ให้ดูความคมของตัวองค์พระนะพื้นผิวพระนะครับความคมคืออะไรนะกระแสเหรียญต่างๆนะครับนะพระนะครับ มีความคมนะครับกระแสเหรียญตัวอักขระยันต์ตัวหนังสือต่างๆเนี่ยนะมีความคมเป็นแท่งสวยงามนะครับ ลึก นะครับนี่นะครับนะจำผิวพระบล็อกเอแม่นๆนะรุ่นนี้ผิวจะเป็นผดๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ ดูตัวซุ้มนะครับอักขระยันต์นะครับนะลายกระหนกต่างๆจะต้องมีความคมนะครับดูครับนี่ ดูครับส่องให้เห็นกันชัดๆนะครับนี่ นะครับริ้วจีวรนะเป็นเส้นสวยงามนะมือมีความลึกตื้นหนาบางนะสวยนะครับเห็นไหมครับนี่ดูโอ้โหรายละเอียดพระ ดูง่ายมากนะพระแบบนี้นะครับนี่ด้านหน้านะครับส่องประมาณนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับพยายามจดจำนะครับนะ เนี่ยเส้นนี้ให้แม่นๆนะครับนะเขาเรียกว่าเส้นฟ้าผ่านะครับเส้นนี้นะครับนะ จะต้องมีความคมนะครับนะเป็นแท่งนะถ้าบอก A เนี่ยจะเป็นแท่งสวยงามนะครับแบบนี้นะครับ นะตั้งแต่นะครับนะชนยันนะมาสุดปลายตรงนี้นะครับนะจะต้องมีความคมนะครับนะเส้นใหญ่สวยงามนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับอักขระยันต์ต่างๆนะครับดูครับ มีความคมสวยงามเนี่ยนะครับดูครับเส้นรายละเอียดนะครับนี่นะครับเส้นนี้นะครับตั้งฉากเป็นตัว L นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับสวยงามนะครับ นะนี่นะครับ นี่ ดูกระหนกด้านหลังนะครับนะดูครับคมกริบเลยนะเห็นไหมครับกระหนกด้านหลังคมเลยนะครับนะ แล้วเราก็มาส่องหูเจาะนะพยายามจำหูเจาะพระแท้ให้แม่นๆนะครับนี่นะหูเจาะนะครับเห็นไหมครับ สวยงามผิวองค์นี้เป็น ต้องบอกว่าสวยเลยนะครับนะเป็นปีกแมงทับเลยนะเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับแบบนี้นะครับนี่ นะครับแล้วก็มาส่องขอบตัดนะครับนะส่องขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับนะครับให้จดจำด้านซ้ายมือนะครับที่ระลึกนะครับ ทำบุญครบ6รอบนะครับตรงคำว่า6รอบนะครับนี่นะครับตรงเลข6นะครับ ปลายหางเลข6เนี่ยนะครับพอเราเจอด้านซ้ายมือเนี่ยพลิกเลย นะครับจะมีตัวตัด1ตัวนะครับที่เป็นเส้นนูนๆออกมานะครับนี่เป็นจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ทุกบล็อกจะต้องมีนะครับนะเห็นไหมครับตัวตัดตรงนี้นะครับนูนออกมาอย่างชัดเจนนะครับนะอย่างชัดเจนเลยเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับนูนที่สุดออกมา1เส้นนะครับหนาๆนะครับนี่นะครับนี่แบบนี้ แท้ดูง่ายนะครับ แล้วตัวตัดเนี่ยตื้นลึกหนาบางไล่เรียงไปเรื่อยมีรอยทรายนะครับดูง่ายนะครับนะเหรียญปี2500เนี่ยนะครับยิ่งเจอเหรียญลั่นๆขอบข้างแบบนี้นะครับยิ่งทำให้พิจารณาง่ายนะครับยิ่งมียิ่งดูง่ายนะครับนี่นะครับ นะเป็นพระเบสิกปี2500นะครับนะพื้นฐานการดูนะครับแบบนี้นะครับนี่ นะครับดูง่ายมากนะครับนี่นะครับก็ เป็นเหรียญแท้ดูง่ายอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะแบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับนะ ลมดำนะครับนะลมดำทองแดงมาดูเนื้อปากกากันนะครับ อัลปาก้าเนี่ยนะครับนะเป็นอัลปาก้ากระไหลเงินนะครับนะเนื้อปากกากระไหลเงินบล็อก A นะครับแบบนี้เล่นหากันสวยๆหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับนะครับก็วิธีการดูเหมือนกันนะครับให้จดจำพิมพ์ก็คือใบหน้านะครับจดจำใบหน้าตาจะต้องลึกๆนะเหรียญปากกาเนี่ยนะครับเป็นโลหะที่แข็งนะครับนะนี่นะครับดูครับ ตาลึกๆกลมสวยงามนะครับรายละเอียดพระจะต้องมีความคมนะครับนะตัวหนังสือนะครับต่างๆนะครับ จุดที่2นะครับให้ดูกระหนกนะครับเห็นไหมครับกระหนกเหมือนกันเปี้ยเลยนะครับกระหนกทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมครับนะด้านหลังนะครับเหมือนกันเลยนะครับนะจะเป็นเนื้อปากกาทองแดงนะครับลักษณะการดูเหมือนกันนะครับดูเส้นฟ้าผ่านะครับนะคมๆชัดๆแบบนี้นะครับนะเหรียญปากกาเหรียญนี้นะครับนะอาจจะ ผ่านการเก็บรักษามาไม่ดีนะครับนะก็ พื้นผิวพระจะหายไปบ้างนะครับ นะครับนี่นะครับ พยายามจำนะครับกระหนกให้แม่นๆนะครับนะแล้วก็ดูหูเจาะนะครับหูเจาะเนื้อปากกาเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยปิ้นนะจำลักษณะเนื้อนะครับนะเจาะกลมสวยงามนะครับ นะจุดจ่ายตังก็เป็นจุดเดียวกันนะครับนะให้ดูนะครับตรงคำว่า นะครับที่ระลึกนะครับทำบุญครบ6รอบนะครับตรงปลายหางเลข6นะครับ พลิกมา จะมีตัวตัดที่นูน1เส้นนะหนาๆออกมาเห็นไหมครับนี่จุดเดียวกันนะครับนี่เหรียญอัปปาก้าจะมีความหนามากกว่าเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะครับนิดหนึ่งเห็นไหมครับ อัปปาก้าเหรียญจะหนาเล็กน้อยนะครับนะเล็กน้อยเห็นไหมครับ นี่นะ เป็นจุดดูง่ายๆนะครับนะเห็นไหมครับนี่นะครับ เห็นไหม นะครับจุดจ่ายตังค์นะครับดูเหมือนกันเลยเห็นไหมครับนี่จุดนี้นะครับนะจุดนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนะเป็นจุดที่ดูง่ายมากนะครับนะเป็นจุดที่ดูง่ายมากนะครับนี่นะครับ มีแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ นี่นะครับนะถ้า ใครมีนะครับเหรียญยอดนิยมนะครับหลวงพ่อสุดนะครับปี17แบบนี้นะครับนะครับเรายินดีรับเช่าหลักหลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับขึ้นอยู่ที่ความสวยนะครับนะรุ่นนี้ก็จะมีแยกบล็อกออกไปนะ A B C นะครับแล้วก็สารคืนนะครับฝากกด Subscribe กันด้วยนะกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนะวันนี้ก็นะครับมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้ศึกษากันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ